ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HumanArk เรื่องราวของมนุษย์ผู้เปลี่ยนโลก และตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้รู้จักเขา ไปรับชมกันเลยค่ะ
ราวปีคศ 1162 บนผืนทุ่งหญ้ากว้างสุดลูกหูลูกตาของเอเชียกลาง ดินแดนที่ฤดูหนาวพัดเอาลมเย็นจากไซบีเรียมาปะทะภูเขาอัลไต และฤดูร้อนเผาไหม้ทุกหย่อมหญ้าภายใต้แสงอาทิตย์ เด็กชายคนหนึ่ง ถือกำเนิดในเผ่าบอจีกิน เขาได้รับชื่อว่าเตมูจิน ตามชื่อหัวหน้าศัตรูที่บิดาของเขาเพิ่งจับได้ ซึ่งตามความเชื่อของชาวมองโกนั้น จะถ่ายทอดความกล้าหาญและพลังของผู้พ่ายแพ้ ให้กับทารกแรกเกิด บิดาของเตมูจิน คือเยซูกายบาฮาดู หัวหน้าเผ่าผู้เป็นนักรบผู้ช่ำชอง แม่คือโฮเอลุน หญิงจากเผ่าโอโลคุนุตที่ถูกเยซูกายลักพาตัวมาแต่งงาน เรื่องราวเช่นนี้ แม้จะโหดร้ายในสายตาสมัยใหม่ แต่ในยุคชนเผ่าเร่ร่อนถือเป็นเรื่องปกติ โลกที่เตมูจินลืมตาดูไม่รู้จักคำว่าความมั่นคง ชีวิตขึ้นอยู่กับฝูงม้า แพะ แกะ และโค การเดินทางเคลื่อนย้ายตามฤดูกาล และกฎเดียวที่ใช้ได้คือ ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่รอด เด็กชายในทุ่งหญ้าจะถูกฝึกให้ขี่ม้าได้ ก่อนจะเดินได้มั่น และยิงธนูจากหลังม้าได้ก่อนจะรู้จักการล่าสัตว์อย่างจริงจัง ตำนานเล่าว่า ในวันที่เขาเกิด เตมูจินกำหมัดแน่น และในมือมีลิ่มเลือดขนาดเท่าเมล็ดถั่ว หมอผีของเผ่าทำนายว่าเขาจะกลายเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ และจะหลั่งเลือดมากมายในอนาคต คำพูดนี้ฝังอยู่ในใจของแม่ของเขา และเธอเลี้ยงดูเขาด้วยความคาดหวังและความเข้มงวด วัยเด็กของเตมูจินเต็มไปด้วยบทเรียนการเอาตัวรอดในโลกที่โหดร้าย เยซูกายสอนให้เขารู้จักพันธมิตรและศัตรู เพราะในทุ่งหญ้าไม่มีมิตรแท้ มีเพียงข้อตกลงที่ต้องรักษาด้วยกำลังและเกียรติ แต่เมื่อเตมูจินอายุเพียง9 ขวบ โชคชะตาก็หักเหอย่างรุนแรง เยซูไกถูกวางยาพิษระหว่างเดินทางกลับบ้าน หลังจากมั่นหมายเตมูจินกับหญิงสาวจากเผ่าอื่น การตายของหัวหน้าเผ่าทำให้เผ่าบอจิกินแตกสลาย พันธมิตรหันหลัง ครอบครัวของโฮเอลุนถูกทิ้งให้เผชิญความหนางและความหิวด้วยตนเอง จากลูกหัวหน้าเผ่า เตมูจินกลายเป็นเพียงเด็กชายที่ต้องล่าสัตว์เล็กๆ และเก็บรากไม้มากินเพื่อประทังชีวิต การขาดเสาหลักครอบครัวทำให้เขาเรียนรู้ว่าอำนาจไม่ได้มาจากสายเลือด แต่มาจากความสามารถในการทำให้ผู้คนเชื่อถือและพร้อมเดินตาม ในช่วงวัยรุ่น เขาถูกจับเป็นเชลยโดยเผ่าไทจีอุด ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรเก่า เขาถูกล่ามคอด้วยแอกไม้ และเฝ้าระวังตลอดเวลา แต่เขาก็สามารถหลบหนีได้ด้วยความช่วยเหลือของชายแปลกหน้าผู้เห็นใจ เหตุการณ์นี้ฝังอยู่ในใจเขาตลอดว่า แม้ในโลกที่โหดร้าย ก็ยังมีพื้นที่เล็กๆสำหรับความเมตตา
หลังจากนั้น เตมูจินเริ่มรวบรวมผู้ภักดีจากกลุ่มเล็กๆ ทั้งเพื่อนเก่าและพันธมิตรใหม่ทีละคน เขาสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์โดยไม่ได้พึ่งเพียงสายเลือด แต่พึ่งความสามารถและความภักดี เขาเริ่มเข้าใจว่า หากต้องการความมั่นคง เขาต้องเปลี่ยนโครงสร้างของสังคมชนเผ่า ไม่ใช่การรวมกันเพราะเผ่าพันธุ์ แต่เพราะเป้าหมายเดียวกัน จากกลุ่มนักรบเล็กๆ เตมูจินใช้ความกล้าหาญในสนามรบ และความเด็ดขาดในการตัดสินใจรวบรวมกำลัง จนในที่สุดเขาก็สามารถท้าทายเผ่าที่ใหญ่กว่า และชนะทีละศึก เขาเริ่มได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำที่ไม่เพียงมีฝีมือ แต่ยังให้รางวัลกับผู้ภักดี โดยไม่สนชาติกำเนิด หลักการที่ตรงข้ามกับสังคมมองโกแบบเดิม และเป็นรากฐานที่จะเปลี่ยนเขาจากเตมูจิน ให้กลายเป็นเจงกิสข่าน นั่นคือข่านแห่งทุกสิ่ง จากจุดที่เตมูจินเริ่มได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำ เขาก็เดินหน้าสู่เป้าหมายที่ทะเยอทะยานที่สุด นั่นคือการรวมชนเผ่ามองโกที่แตกแยกและขัดแย้งกันมาหลายชั่วอายุคน ให้กลายเป็นเอกภาพเดียว สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การบุกโจมตี แต่เป็นการใช้การเมืองและพันธมิตร เขาเดินทางไปตามเผ่าต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ บางเผ่าถูกชักจูงด้วยการแบ่งปันทรัพยากรและการปกป้อง บางเผ่าได้มาด้วยการแต่งงานเชื่อมสายเลือด แต่สำหรับเผ่าที่ปฏิเสธหรือหักหลัง เขาใช้กำลังโจมตีอย่างรุนแรง และไม่ลังเลที่จะทำลายศัตรูให้เป็นตัวอย่าง เตมูจินปรับโครงสร้างสังคมชนเผ่าใหม่ทั้งหมด เขาเลิกระบบผู้นำที่อิงกับสายเลือด และแทนที่ด้วยการแต่งตั้งคนตามความสามารถ ไม่ว่าจะมาจากเผ่าใดก็ตาม ระบบนี้ทำให้คนที่เคยถูกกดขี่ในเผ่าของตน มีโอกาสไต่เต้าขึ้นมา และสร้างความจงรักภักดีอย่างเหนียวแน่นต่อเตมูจินโดยตรง ในสนามรบ เขาปฏิวัติการรบของมองโกด้วยการจัดกองทัพเป็นหน่วยย่อย หน่วยสิบ หน่วยร้อย หน่วยพัน และหมื่น ทำให้กองทัพมีความยืดหยุ่นและควบคุมง่ายขึ้น เขายังฝึกให้ทหารทุกคนเป็นนักรบม้าและพลธนูที่สามารถยิงธนูแม่นยำได้ ทั้งในขณะควบม้าด้วยความเร็วสูง และในระยะไกลด้วย เมื่ออำนาจของเขาเติบโต เขาก็เริ่มเผชิญกับคู่แข่งตัวฉกาจอย่างจามุกา เพื่อนในวัยเด็กที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพันธมิตรสนิท แต่ภายหลังกลายเป็นศัตรูผู้ท้าชิงความเป็นข่านแห่งมองโก การปะทะระหว่างทั้งสองนำไปสู่สงครามระหว่างพันธมิตรสองฝ่าย เตมูจินแม้จะมีกำลังน้อยกว่า แต่ใช้ยุทธวิธีที่เหนือกว่า และการควบคุมกองทัพที่เป็นระเบียบ จนสามารถโค่นจามูกาและยึดอำนาจได้ ในปีคศ 1206 หลังจากชัยชนะต่อศัตรูภายในและการปราบปรามเผ่าที่ต่อต้าน เตมูจินก็ถูกประกาศในคูริลไท สภาใหญ่ของชนเผ่า ให้เป็นเจงกิสข่าน ซึ่งหมายถึงข่านแห่งทุกสิ่ง นั่นคือจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิมองโก ที่ภายในเวลาไม่กี่สิบปี จะขยายครอบคลุมดินแดนจากทะเลญี่ปุ่น จนถึงยุโรปตะวันตก การขึ้นเป็นเจงกิสข่านไม่เพียงเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของมองโก แต่เปลี่ยนสมดุลอำนาจของทั้งโลกโบราณ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เส้นทางสู่การสร้างจักรวรรดิที่จะเป็นทั้งความรุ่งเรือง และความหวาดกลัวสำหรับทุกดินแดนที่เขาเหยียบย่างเข้าไป
หลังจากขึ้นเป็นเจงกิสข่านในปีคริสตศักราช 1206 อำนาจของเขาเหนือทุ่งหญ้ามองโก ก็มั่นคงพอที่จะมองข้ามขอบฟ้าไปยังดินแดนภายนอก เป้าหมายแรกของเขาไม่ใช่ยุโรปหรือเปอร์เซีย แต่คือจีนตอนเหนือ อาณาจักรซีเซียและจิน ซึ่งเป็นทั้งศัตรูและแหล่งทรัพยากรสำคัญ เจงกิสข่านเข้าใจดีว่าการเผชิญหน้ากับอาณาจักรเกษตรกรรม ที่มีกำแพงเมืองและทหารจำนวนมาก ไม่อาจใช้เพียงการโจมตีแบบชนเผ่าเร่ร่อน เขาจึงปรับกองทัพให้มีความเชี่ยวชาญด้านสงครามล้อมเมือง เขารับเอาช่างทหารและวิศวกรจากดินแดนที่พิชิตได้มาใช้ในกองทัพ เพื่อสร้างเครื่องยิงหิน เครื่องยิงธนูเพลิง และหอคอยล้อมเมือง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยในสงครามของมองโก การโจมตีสีเซียเป็นเหมือนสนามซ้อมครั้งใหญ่ มองโกพิชิตได้ในเวลาไม่นาน และเจงกิสข่านใช้ชัยชนะนี้เป็นฐานรุกเข้าสู่ดินแดนราชวงศ์จิน เขาใช้ยุทธวิธีเคลื่อนที่เร็ว บุกตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงของศัตรู และหลอกให้กองทัพจินกระจายกำลังออกจากป้อมปราการใหญ่ๆ จากนั้นจึงล้อมตีและยึดทีละจุด นอกจากการรบ เขายังใช้สงครามจิตวิทยาอย่างถึงที่สุด ข่าวลือเรื่องความโหดร้ายของมองโก ถูกปล่อยให้แพร่ไปข้างหน้าทำให้เมืองบางแห่งยอมจำนนก่อนการรบจะเริ่ม เมื่อเมืองใดยอมสวามิภักดิ์เขามักไว้ชีวิตและให้สิทธิพิเศษ แต่ถ้าเมืองใดดื้อดึง เขาจะลงโทษอย่างรุนแรง เพื่อเป็นตัวอย่างไม่ให้เมืองอื่นกล้าขัดขืน หลังจากได้ชัยในจีนตอนเหนือ เจงกิสข่านก็หันสายตาไปทางตะวันตก เป้าหมายใหม่คือรัฐในเอเชียกลาง โดยเฉพาะจักรวรรดิควาริซึม ซึ่งครอบคลุมดินแดนที่ปัจจุบันคืออิหร่าน อัฟกานิสถาน และเอเชียกลางตอนใต้ เหตุผลที่เจงกิสข่านหันไปโจมตีควาริซึม เริ่มจากการค้าขาย เขาส่งคณะพ่อค้าและทูตไปยังเมืองโอทราน แต่ผู้ว่าการเมืองกลับจับและประหารคณะทูต พร้อมยึดสินค้า เมื่อเจงกิสข่านส่งทูตอีกกลุ่มไปเจรจา จักรพรรดิควาริซึมกลับสั่งฆ่าทูตเหล่านั้นด้วย การฆ่าทูตถือเป็นการดูหมิ่นอย่างร้ายแรงในทุกวัฒนธรรม และสำหรับเจงกิสข่าน นั่นคือการประกาศสงครามโดยตรง สิ่งที่ตามมาคือการรณรงค์ทางการทหารที่กลายเป็นตำนานแห่งความรวดเร็วและเด็ดขาด กองทัพมองโกบุกทะลุควาริซึมจากหลายทิศพร้อมกัน ตัดเส้นทางลำเลียงและบังคับให้ศัตรูกระจายกำลัง พวกเขายึดเมืองสำคัญได้ในเวลาไม่นาน และใช้กลยุทธ์ไล่ล่าจักรพรรดิควาริซึม จนต้องหนีไปตายอย่างไร้เกียรติบนเกาะห่างไกลในทะเลแคสเปียน ชัยชนะนี้ไม่เพียงลบรัฐควาริซึมออกจากแผนที่ แต่ยังเปิดประตูให้จักรวรรดิมองโก ขยายอำนาจไปจนแตะยุโรปตะวันออก หลังจากจักรวรรดิควาริซึมล่มสลาย เจงกิสข่านก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น เขาเห็นโอกาสที่จะขยายอำนาจของมองโกให้ไกลออกไปอีก และเส้นทางนั้นพาเขาและกองทัพเข้าสู่ยุโรปตะวันออก
เป้าหมายแรกคือดินแดนของเจ้าชายรัส ในภูมิภาคที่ปัจจุบันคือรัสเซีย ยูเครน และคาซัคสถานตอนเหนือ ในเวลานั้น รัสไม่ได้เป็นประเทศเดียว แต่เป็นเมืองรัฐและเจ้าผู้ครองนครหลายแห่งที่มีพันธมิตรและศัตรูสลับกันไป เจงกิสข่านใช้วิธีเจรจากับบางเมือง เพื่อสร้างทางผ่านและพันธมิตรชั่วคราว ขณะเดียวกันก็เตรียมโจมตีเมืองที่ขัดขืน การเผชิญหน้าครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปีคศ 1223 ที่สมรภูมิเขาก้า กองทัพรัส และพันธมิตรชาวคูมัน รวมกำลังกันเพื่อหยุดมองโก แต่เจงกิสข่าน และแม่ทัพซับอุได ใช้กลยุทธ์ล่อลวงอย่างแยบยล พวกเขาถอยลวงให้ศัตรูไล่ตามเป็นเวลาหลายวัน ก่อนจะหันกลับโจมตีอย่างรวดเร็วและปิดล้อม ผลคือ กองทัพรัสแตกยับ เมืองรัฐต่างๆ ตกอยู่ในความหวาดกลัว ชัยชนะนี้เป็นการประกาศต่อโลกตะวันตกว่า มีมหาอำนาจใหม่กำลังเกิดขึ้น มหาอำนาจที่สามารถเคลื่อนกองทัพขนาดใหญ่ข้ามระยะทางหลายพันกิโลเมตรโดยไม่สะดุด และโจมตีได้อย่างแม่นยำราวกับสายฟ้า หลังศึกเขาก้า เจงกิสข่านไม่ได้เดินหน้าพิชิตยุโรปต่อทันที เพราะเขายังต้องรักษาการควบคุมในเอเชียกลางและจีน แต่ข่าวคราวความโหดร้ายและความสามารถของมองโกได้แพร่ไปถึงยุโรปตะวันตกแล้ว นักบวชและพ่อค้าต่างเล่าขานว่า กองทัพเหล่านี้ไม่เพียงรวดเร็วและมีวินัยสูง แต่ยังใช้ความหวาดกลัวเป็นอาวุธ เมืองที่ต่อต้านจะถูกทำลายจนไม่เหลือร่องรอย เมืองที่ยอมจำนนจะถูกเก็บรักษาและได้รับการคุ้มครอง แม้เจงกิสข่านจะไม่ทันได้บุกลึกเข้าสู่ยุโรปตะวันตกในช่วงชีวิตของเขา แต่การรณรงค์ครั้งนี้ได้ปูทางให้รุ่นลูกหลานของเขา โดยเฉพาะหลานชายอย่างบาตุข่าน ที่ในเวลาต่อมาจะนำกองทัพมองโกบุกยึดรัสเซีย โปแลนด์ และฮังการีในศตวรรษถัดมา
ขณะที่ชื่อเสียงของมองโกแพร่สะไป เจงกิสข่านก็หันกลับไปสานต่อการพิชิตจีนตอนเหนืออย่างเต็มกำลัง เป้าหมายต่อไปคือการโค่นราชวงศ์จีนให้สิ้น และทำให้จักรวรรดิมองโก กลายเป็นมหาอำนาจทั้งในโลกเร่ร่อน และโลกเกษตรกรรม เมื่อเจงกิสข่านหันกลับไปโฟกัสที่จีนตอนเหนือ เขาก็เปิดฉากการรบครั้งใหญ่กับราชวงศ์จิน ซึ่งครองพื้นที่อุดมสมบูรณ์ และมีประชากรมากกว่าอาณาจักรมองโกหลายเท่า การรบครั้งนี้กินเวลาหลายปี และเป็นบทพิสูจน์ความสามารถในการทำสงครามที่หลากหลายของมองโก เจงกิสข่านใช้ทั้งการโจมตีแบบจู่โจมของทหารม้า และการล้อมเมืองอย่างเป็นระบบ เขาสั่งให้วิศวกรจากรัฐที่พิชิตมาก่อน สร้างเครื่องทลายกำแพง และเครื่องยิงหินขนาดใหญ่เพื่อโจมตีป้อมปราการของจีน เมืองไหลใหญ่ถูกยึดทีละเมือง จนในที่สุด จีนต้องถอยลงใต้ และย้ายเมืองหลวงเพื่อหนีการรุกคืบของมองโก นอกจากการทำสงคราม เขายังใช้เวลาในช่วงนี้สร้างรากฐานการปกครองของจักรวรรดิมองโกอย่างจริงจัง เขาประกาศ กฎหมายยาซา ซึ่งเป็นกฎระเบียบครอบคลุมทั้งการทหาร การค้า และชีวิตประจำวันเพื่อสร้างระเบียบเดียวกันให้กับผู้คนหลากหลายเผ่าพันธุ์ในจักรวรรดิ เขายังเปิดทางการค้าข้ามทวีป ปกป้องพ่อค้าและคาราวาน และทำให้มองโกเริ่มมีชื่อเสียงว่าเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างตะวันออกและตะวันตก
ในปีคศ 1227 ระหว่างการรณรงค์ทางตะวันตกต่ออาณาจักรซีเซียอีกครั้ง เจงกิสข่านล้มป่วย หรืออาจบาดเจ็บจากการล่าสัตว์ เรื่องนี้ยังเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ เขาสิ้นพระชนในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน ด้วยวัยประมาณ 65 ปี ข่าวการตายของเขาถูกเก็บเป็นความลับจนกว่ากองทัพจะยึดซีเซียได้สำเร็จ ร่างของเขาถูกนำกลับไปฝังในที่ลับในมองโกเลีย และสถานที่ฝังศพยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนเสียชีวิต เจงกิสข่านได้แบ่งจักรวรรดิมองโกออกเป็น4ส่วน มอบให้บุตรชายแต่ละคนปกครอง แต่ยังคงยอมรับผู้นำสูงสุดคนเดียวตามมติคูริวไต การวางรากฐานเช่นนี้ทำให้จักรวรรดิมองโกสามารถขยายต่อได้อย่างรวดเร็วหลังเข้าจากไป ภายในเวลาไม่ถึง 30 ปีหลังการตายของเขา อาณาจักรมองโกได้ขยายครอบคลุมตั้งแต่ทะเลญี่ปุ่น จนถึงแม่น้ำดานูบในยุโรป และจากไซบีเรียจนถึงอ่าวเปอร์เซีย แม้เจงกิสข่านจะจากไป แต่ชื่อของเขาก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความโหดเหี้ยม ปราดเปรื่อง และความสามารถในการรวมผู้คนที่แตกแยกให้เป็นเอกภาพเดียวกัน ไม่มีผู้นำชนเผ่าเร่ร่อนคนใดในประวัติศาสตร์ ที่สร้างอาณาจักรได้ใหญ่และรวดเร็วเท่าเขาอีก หลังการตายของเจงกิสข่านในปีคศ 1227 ชื่อของเขาไม่ได้จางหายไปพร้อมร่างกาย แต่กลับก้องกังวานไปทั่วทั้งทวีปเอเชียและยุโรป ในฐานะผู้นำที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกอย่างสิ้นเชิง จักรวรรดิที่เขาก่อตั้งไม่ได้หยุดที่ขอบฟ้าที่เขามองเห็น แต่ยังขยายต่อโดยโลกหลาน จนกลายเป็นอาณาจักรทางบกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมี มรดกของเจงกิสข่านมีหลายด้าน สำหรับผู้คนที่อยู่ใต้การปกครอง เขาคือผู้สร้างระเบียบ และเปิดเส้นทางการค้าข้ามทวีป ทำให้เกิดยุคสมัยของพักส์มองโกลิกา ซึ่งการเดินทางและการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างตะวันตกกับตะวันออก ปลอดภัยกว่าที่เคยเป็นมา สำหรับพันธมิตร เขาคือผู้นำที่ให้รางวัลแก่ความสามารถ และความจงรักภักดีเหนือชาติกำเนิด แต่สำหรับศัตรู เขาคือเงามืดแห่งความหวาดกลัว ผู้ซึ่งเพียงชื่อก็เพียงพอที่จะทำให้เมืองทั้งเมืองยอมจำนนโดยไม่ต้องต่อสู้ ตำนานเกี่ยวกับเจงกิสข่านยังถูกเล่าขานในหลายรูปแบบ ทั้งในฐานะผู้พิชิตผู้โหดเหี้ยม และในฐานะผู้ปฏิรูปที่สร้างความเป็นเอกภาพให้ชนเผ่าเร่ร่อนที่แตกแยก แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 800 ปี ร่องรอยของจักรวรรดิมองโกยังเห็นได้ในเส้นทางการค้า สถาปัตยกรรม การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และแม้แต่โครงสร้างทางการเมืองในหลายภูมิภาคของโลก เจงกิสข่านจากไปพร้อมความลับของสถานที่ฝังศพ แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือเรื่องราวของชายผู้เริ่มต้นจากเด็กชาวทุ่งหญ้าไร้อำนาจ สู่การเป็นข่านแห่งทุกสิ่ง และเปลี่ยนทุ่งหญ้าอันไร้ขอบเขต ให้เป็นหัวใจของจักรวรรดิที่ครองครึ่งโลก
จบไปแล้วกับเรื่องราวของแรงสะเทือนจากชีวิตหนึ่งที่ยังสะเทือนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชม HumanArk นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ